วันนี้เป็นวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 พวกเรา ลูกชีที่ได้มาบวช ฝึกฝืนบึกบืน ตัวเองมาถึงวันที่ 7 แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันปั่นป่วนมันฟุ้งซ่าน มันวุ่นวี่วุ่นวายอะไรอะไรก็จะอ่อนตัวลง อ่อนที่เราฝึกกันสัมมาสติ สัมมาสมาธิ สัมมาทิฏฐิเบื้องต้นเราสร้างสัมมา อริยมรรคมีองค์8ให้เกิดขึ้นภายในดวงจิตเราซะก่อน อย่างคุณหมอไพเพชรไพลินเพิ่น เริ่มมีสติเริ่มมีสมาธิเริ่มมีปัญญาต่อเนื่อง เมื่อมันมีต่อเนื่องมันก็จะบ่มอินทรีย์บ่มบารมี บ่มธาตุบ่มขันธ์บ่ม รูปธรรมบ่มนามธรรม ให้เป็นสัมมาให้เป็นสัมมาทิฏฐิให้เป็นสัมมาสมาธิ เราเวลาเราปฏิบัติธรรมมันก็จะพอดีกลมกลืนหรือว่ากลมกล่อมไป บวชก็บวชหลายครั้งแล้วเอามาบวชทีละ9 วัน 9 วัน ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานาพอได้มาเพิ่มพูนบุญญาบารมีของตน มาเที่ยวนี้ก็เริ่มเห็นว่า กายไม่ใช่จิตสักกายทิฏฐิสักกายทิฏฐิสักกายะ กาย กายไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่กายเราก็จะเริ่มให้เห็นเวลาเราปฏิบัติไปมองไปจะได้เห็นว่ารูปขันธ์แขนสองขาสองสมองหนึ่งเราอาศัยสิงสถิตอยู่ตรงนี้ เรามาอาศัยธาตุ รูปขันธ์นามขันธ์ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ที่บิดามารดาให้เรามาอย่างแท้จริง เอิ้นข้าเจ้าเด้อข้าเจ้าบ่เคยมาจักหมาเห่าไปสิเหลือไปเด้อ เรามาฝึกสร้างสัมมา ทิฏฐิสร้างสัมมาสติสัมมาสมาธิให้มันเกิด สมาธิที่มันพอดีพอดีสมาธิที่ควรแก่การแก่งาน สมาธิคือความตั้งใจมั่น เป็นสมาธิที่ควรแก่การแก่งานเราก็จะเอามาประสาน เอามาประสานเอามาสัมปยุตเอามาขบเอามาคิดเอามาพิจารณา ประคับประคองดวงจิตของเราให้เห็นตามที่พระพุทธองค์ทรงสอน มันเท่าแง่เข็มอยู่เลย ตัวพระอาจารย์พิจารณาทำแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเขาแง่เข็ม รู้จะแยกแย่รูเข็มไหมค่อยแง่ค่อยซอง มันบ่เป็นเข่าไปรถได้เขาจะยืมวะ มันไม่ใช่ว่าจะเข้าได้เลยมันก็ต้องมีจดมีจ้องมีจ่อมีจี้ เจตจำนงจงใจที่จะทำเนี่ยความหมาย มันไม่ค่อยฟุกนะ สัมมาทิฏฐินี่มันไม่ค่อยฟุกสัมมาสมาธิก็ไม่ค่อยฟุกคือตั้งให้มันเป็นไปเราก็จะตั้งจิตแบบนั้นเมื่อเราจิตกายเคลื่อนไหวแต่ใจหยุดนิ่งกว้างศอกยาววาหนาคืบสติรอบรู้อยู่ในกาย สติรอบรู้อยู่ในกาย เมื่อสติรอบรู้อยู่ในกายก็ตั้งธรรมาภิสมัย ความเข้าใจระหว่างกายกับจิตเป็นคนละอันกัน กายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟประชุมกัน เรียกว่าก้อนธาตุ ก้อนรูปก้อนรูปประขันธ์เรามาอาศัยสิงและสถิต อาศัยก้อนกายนี้บำเพ็ญเพียรภาวนา บำเพ็ญเพียรภาวนาก็เลยเบื้องต้นก็แล้วมาตีขันธ์ให้มันแตก ตีขันธ์ให้มันแตกรูปประขันธ์นี้เลยก่อนเลยรูปประขันธ์ก่อนเลยทำไม มันเป็นรูปประขันธ์ที่เป็นวิบากขันธ์ ที่มันมาทับตัวจิตเราเลย เราจะไป ชี้แจงแถลงไขขยายความทำความเข้าใจว่ารูปประขันธ์ไม่ใช่จิตรูปประขันธ์ไม่ใช่จิตก็ไม่ใช่วันหนึ่งวันเดียวครั้งหนึ่งครั้งเดียว แล้วก็ทำอยู่บ่อยๆทำอยู่เรื่อยๆทำอยู่บ่อยๆทำให้มันเกิดนิสัย ทำให้มันเกิดความเคยชินทำให้มันเกิดความ เรียกว่าทิฏฐิธรรม สร้างจะเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นทิฏฐิธรรมหมดเลย เราต้องฝึกขนาดนั้นเหมือนเด็กนี่แหละ ธรรมะก็คือของเก่าไม่ใช่ที่อื่นหรอกธรรมะคือของเก่า เคยรับประทานอาหารเข้าทางปากก็ทางปากนี่แหละเคยหายใจทาง จมูกก็หายใจทางจมูกนี่แหละอย่าไปเข้าใจว่าธรรมะคือของใหม่ดิ ธรรมะคือของเก่า มีแต่ไหนแต่ไรพระพุทธเจ้าผ่านมายังมนุษย์โลก 3,584,192 พระองค์พระองค์ก็มาทรงตรัสรู้อริยสัจสี่เหมือนเดิม มาชี้แจงแถลงไขทุกข์ควรกำหนดรู้ สมุทัยนะควรละ นิโรธคือทางดับทุกข์เนี่ย มรรคคือทางดำเนินในความหมายก็พระองค์ก็มาทรงสอน แต่พอที่เข้าใจง่ายๆคือพวกเรานี่ตั้งตัวสัมมาสติ สติที่เราฝึกกันมายืนเดินนั่งนอนพูดทำดื่มคิดตัวสติต่อเนื่องตัวสติต่อเนื่องตัวสติต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกันกับลมหายใจ เมื่อสติมันต่อเนื่องเหมือนลมหายใจลมหายใจเข้าลมหายใจออกเราจะกำหนดรู้หรือไม่รู้ก็ตามมันเข้าออกมันทำงานของมันอยู่แล้วก็เลยต้องการสติประเภทนั้น สติที่ประคับประคองรับรองตัวจิตของเราอย่าพลั้งอย่าเผลออย่าเมื่อลอยความหมาย ตัวสติระลึกรู้เด่นดวงแบบนั้นนะสติคือความระลึกรู้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวเราทั่วพร้อมเด่นดวงเห็นขึ้นมาแขนสองขาสองสมองหนึ่งแขนสองขาสองหัวหนึ่ง ที่เราอาศัยสิงสถิตกับตัวจิตเป็นคนละอันกันคือต้องหัดแยกหัดแยะให้มันแยบคายเพราะว่าเราจะเดินมาพิจารณารูปขันธ์นามขันธ์ให้มันเป็นคนละอันกัน ถ้างั้นก็เสียไม่รู้เลยสมปุสมปุยจักอันใดเป็นอันใดนั่นนะ เนี่ยการพินิจพิจารณารูปังอนัตตา เดินตามพระพุทธองค์ทรงเลยได้ไปสอน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเข้าสู่อรหัตผลเลยได้ป่ะนี่ เบื้องต้นพระพุทธองค์หมุนธรรมะจักรเด้หมุนธรรมจักร ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแสดงธรรมให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าฟัง อัญญากุณฑัญญะบรรลุซึ่งโสดาปัตติผลแจ้งจริงเจิดจ้าขึ้นภายในใจอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ อัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นสิ่งนั้นตั้งอยู่สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ขยายความเข้าใจให้พวกเราฟังปกติเราพอใจเหมือนจะมันไม่ดับเลย เหมือนมันจะตั้งอยู่กาลนานแสนนานเราโมโหโทโสขึ้นมาความรู้สึกตอนนั้นเหมือนจะอยู่กับเราชั่วประวัติศาสตร์ เวลาโมโหโทโสขึ้นมา ไม่พอใจ อึดอัดขัดหน้าอกบีบคั้นเหมือนมันจะอยู่กับเรานานแสนนานแต่ ถ้าเรามีสติที่ปริยัติธรรมเอาไปประทับไปประดับไว้ทุกที่ เรียนรู้ศึกษาเรานับถือศาสนาพุทธนับคือการศึกษา ถือคือการปฏิบัติตามเราก็ศึกษาก่อนเบื้องต้นเราก็ศึกษา ทำคำสอนของพระพุทธองค์แบบแปลนแผนผังปริยัติธรรมเอาไว้ก่อน เมื่อเจอของจริงสนามจริง เหมือนโยมเขานิมนต์อาจารย์ไปแสดงธรรมในสถานีวิทยุอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์แสดง แบบธรรมดาที่จะไปเล่นๆหัวอาจารย์ก็ไม่เป็นนะเอาอาจารย์เลยอาจารย์เลยว่ะ ก็มอบให้เราดิ มอบให้เราดิ ให้เราก็พูดไปแบบปริยัติธรรมเอาตรงนั้นมาบ้างตรงนี้มาบ้างเพราะว่าไปสอนนักศึกษา ราชมงคลอีสานตรงนี้นะ เขาเกณฑ์กันมาฟังแบบนี้นะเขาก็รู้อยู่วันพระเกณฑ์กันมาฟังและนิมนต์เราไปแสดงเราคงอึดอัดอยู่แล้วเพราะว่าเราแสดงต้องจงนะ ต้องจงต้องลูกล่อและลูกชนจะไปพูดอะไรก็ สุดโต่งก็ไม่ได้ก็จะหาว่าพระไม่สำรวม ถ้าจะหัวเราะเกินก็เป็นพระสำราญไม่สำรวมอีกละก็เลย พูดกลางๆก็เลยว่าเอาอย่างนั้นแหละนะวันพูดมาแสดงมาถึง30 นาทีก็สมควรแก่เวลามีอะไรจะมาถามไหมวะ พวกนักเรียนเขาก็ไม่มีอะไรถามแล้วนักศึกษาปี 1ถึงปี 4เขาเกณฑ์กันมาเขาก็ฟังพอแล้วสูดนะพอแล้วแล้วไป หลวงพ่อหนึ่งคนลงมาจากกุฏิแล้ว หลวงพ่อหนึ่ง แล้วก็บวชโดนได้ละบวชลงมา ถามแน่สิสึกมือใดเราว่า ขึ้นได้แล้วเนาะ เจ้าเท่ากับจริงหรอกอย่าเผาตายว่ะ ขั้นสิตายแล้วสูดหายใจเอาไว้จำไว้นาจังซี่แหละบวชครั้งแรกละครั้งสุดท้าย บวชพร้อมมือตายว่ะ สัตว์ตัว สัตว์ได้แล้วว่ะนี่มันมาแย่ของจริงเข้าใจบ่บวชครั้งแรกครั้งสุดท้ายบวชพร้อมมือตาย ขั้นโบเสือจะเผาตาย สูดหายใจเอาไว้ ถ้าเบิ่งกันสน ป้างป้างป้างใส่กันเนี่ยโอ้เราก็นักเลงแล้วก็ขอกราบเลยแล้วเมื่อไหร่กันได้ โอ้ขอกราบเพราะว่าเรารุ่นพอเขาเด้ รุ่นพอเขาเนาะรุ่นพออายุแล้วแต่ว่าบวชหลังเขาเถอะ รุ่นพอเขา เวลาธรรมะมันเกิดนี่อาจจะไปพูดเรื่อยๆเวลาเราเจ็บมันไฟใหม่มือนี่ ฮ้อนฮ้อนเนาะเจ็บเจ็บมันบ่ได้เด้ ไฟใหม่ก็ เราได้นี่คือทำมันเป็นแบบนั้น สิไปซ้ำบ่อยเรื่องว่าทำทาเรื่องทำทางเรื่องทำทีมันทำบ่ได้มันของจริงมันทำแท้เป็นแบบนั้น ไฟไหม้เราแบบนี้เห็นไหม ฮ้อนเนาะไฟฮ้อนนอนไฟนอนนะว่าบ่ได้เด้ เราได้เลยธรรมะมันจึบเข้ามาหาหัวใจเขา มันจะเป็นเกิดลูกขึ้นอ๋อ นั่นมันที่เป็นอะไรคือความหมาย แล้วเราก็เลยใช้การขบการคิดการพิจารณาบ่อยๆเรื่อยๆทบทวนกลับไปกลับมาพิจารณารูปังอนัตตา รูปังอนัตตาอนัตตลักขณสูตรเข้ามาแขนสองขาสองหัวหนึ่งเราสิงสถิตอยู่นี้เป็นก้อนธาตุเป็นบิดามารดาให้เรามาอย่างแท้จริง เราขบเราคิดเราพิจารณาไปเดินจงกรมกลับไปกลับมาหรือว่ามันได้ที่ได้ฐานมันไม่เรียกอิริยาบถได้ไม่เรียกการสถานที่ บุคคลได้มันเป็นได้ทุกที่ได้ถ้ามันเด่นได้ที่ได้ฐานของมันแล้วนะเรื่องของอรรถของธรรมนะทำไมต้องว่าอากาลิโกอากาลิโกไม่เลือกการไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลา เป็นได้ตลอดนะ อย่างดูๆนี่เนี่ยที่เราฝึกฝืนเบิกเบือนมาถึง7 วันอ้าว รักษาจิตเอาไว้ประคับประคองจิตไว้ฝากเป็นฝากตายกับตัวพุทโธ ตัวสติที่ตั้งมั่น ตัวสติที่กลมกลืนกลมกล่อมกลมเกลียวไปอันเดียวกับจิตตัวสติตัวนั้นรักษาเอาไว้บำรุงเอาไว้ยืนเดินนั่งนอนพูดทำดื่มคิดจดจ่อต่อเนื่องเรื่องเดียวนี่แหละ เรามีปัญหาคาใจตัวไหนก็ยกขึ้นมาขบมาคิดมาพิจารณาให้มันตกให้มันแตกให้มันแหลกสลายออกจากใจเราเรื่องที่ค้างคาภายในใจเราก็จะเกิดความรู้เกิดความเห็นเกิดความเข้าใจไปโดยลำดับแบบนั้นดิ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ พวกเราก็ต้องฝึกต้องฝนต้องอบรมกัน ฝึกฝนอบรมกันเรื่อยๆอยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆถือว่าเป็นธุระ ถือว่าเป็นภาระ ถือว่าเป็นหน้าที่ของตัวเอง อย่างเรามาบวชแบบนี้9 วัน ธุระภาระหน้าที่อันอื่นเราไม่ทำมีคนทำแทนนะ ยิ่งตำรวจทหารกัปตันรถไฟตำแหน่งหน้าที่การงานราชการต่างๆโอ้ยเขาไปสอบ หลับร้อยคนไป สอบแข่งขันเป็นหมื่นคนพุนะ แง่กันซิงกัน เราไม่ทำธุระภาระ อันอื่นนะ เราไม่ทำมีคนทำแทนใช่ไหมมันหลายแห่ง แต่ธุระภาระของใจไม่มีใครทำแทนเราเด้ ธุระภาระของใจอันนี้ ก็เลยให้เห็นความสำคัญว่าเป็นธุระ เป็นภาระของใจของจริงๆอัตหิอัตโนนาโถนตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆต้องอาศัยเจ้าของจริงๆบุญอันนี้บ่มีไผปันแจก มันแหกบ่ได้เลยคือไม่พากลางผู้ใดเหตุผู้ใดได้อีดี เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทเดี๋ยว เราจะเป็นทายาทของบุญเราจะเป็นทายาทของการกระทำนั้นๆเดี๋ยว เราก็รังเกียจทุกข์กันทุกคนต้องการสุข เมื่อรังเกียจทุกข์กันทุกคนต้องการสุขนี่เนี่ยเหตุที่เราประกอบปัจจุบันการ ที่เราใช้ชีวิตในเวลาที่วันเวลาที่ผ่านมาก็มีแต่ตามใจตัวเอง คิดเอาบ้านต้านเอาเมืองเสียได้นั่นที่มีนี่จังสั้นจังซี่ สุดท้ายก็ชีวิตคือละครโรงใหญ่ ทุกข์กับทุกข์จริงนี่เนาะเหตุการณ์เหตุงานหาเงินหาทองหากินหาอยากเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนิดเหนื่อยเมื่อยล้าอ่อนเพลียและเหี่ยใจจริง เหนื่อยก็เหนื่อยจริงทุกข์ก็ทุกข์จริงร้องไห้ก็ร้องไห้จริงเด้ จริงมัด ชีวิตคือละครโรงใหญ่ ชีวิตคือละครโรงใหญ่ แต่จริงสิ่งนั่นก็ทำละครนั่นแหละพวกเขา ละครหากินได้อยากเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเหลืออะไรบ้างในชีวิต จิตใจที่เกิดมาเป็นคน ที่ระลึกนึกขึ้นมาเอิบอิ่มแล้วอบอุ่นชุ่มชื้นชุ่มเย็นและเป็นสุขรื่นเริงบันเทิงเบิกบานสำเริงสำราญในอาการในอารมณ์ในความรู้สึกของตน ที่เกิดมาเป็นคนระลึกขึ้นมา มีอารมณ์ตรงไหนบ้างที่หล่อเลี้ยงหล่อหลอมให้หัวใจเรารื่นเริงบันเทิงเบิกบานสำเริงสำราญ ระลึกนึกขึ้นมาได้ยิ้มแย้มแจ่มใสคนเดียวก็ไม่เป็นไรดอก เรียกว่ามโนสัญเจตยาหารอาหารก็คืออารมณ์ที่หล่อเลี้ยงหัวใจของเราแต่ละคน เรานั่งอยู่ตรงนี้เราลึกนึกขึ้นมา การกระทำคำที่พูดของตัวเรานั่นแหละเป็นสมบัติของเราเราเลยนึกถึงตรงไหนเกิดมาเป็นคนกี่ปีแล้ว การให้ทานการรักษาศีลการบำเพ็ญภาวนาให้ทานรักษาศีลภาวนาไหว้พระสวดมนต์ ยกจิตยกใจตัวเองได้ขนาดไหนหรือว่านับถือศาสนาพุทธ เราเกิดมาเป็นคนได้กระทำบำเพ็ญคุณงามความดีอะไรบ้างที่ระลึกนึกขึ้นมาเอิบอิ่มและอบอุ่นเรียกว่าอริยทรัพย์ประดับอยู่ที่ใจของเรามีอะไรบ้าง นี่แหละการเกิดมาก็จะเกิดมาทั้งทีเอาดีให้มันได้อย่าให้ขาดทุนและสูญดอก เกิดมาทั้งทีเอาดีให้มันได้ ถ้าเราจะดีแต่แค่โลกอย่างนี้มันก็อยู่ในโลกแค่นั้นแหละ อยู่ในแค่โลกมนุษย์หากินหาอยากเลี้ยงปากก็ปากเดียวเนาะ ปากก็ปากเดียวร่างก็ร่างเดียว จะกินอะไรนักหนาจะหาอะไรนักหนา คน ถ้าเขาไม่พอก็อย่างว่านั่นแหละเขามีบริษัทบริวารมากมั้งคนหนึ่งมีเงินหลายพันล้านหลายหมื่นล้านก็มีแต่ก็ยังไม่พออยู่ ทำไมนัตถิตัณหาสมานัตถิแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ตัณหาคือความอยากไม่มีฝั่งไม่มีพรมไม่มีแดนนะตัณหาความอยากแบบโลกโลกท่านเลยอุปมาเหมือนบุรุษที่ถูก หลงไปในทะเลทรายกระหายน้ำมาก จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ไปเห็นน้ำหยดที่หลืบหินก็เลยก้ม ก้มแล้วก็คอยคืบคานเงยหน้าเข้าไปคืบคานไปอ้าปากรอนานๆทีน้ำซึมซึมซึมมา เพื่อจะรวมตัวมาเป็นหยดหยดเพื่อจะหยดลงมาใส่ปาก หยดลงมาใส่ปากติ้งนิดเดียวเท่านั้นแหละโอ้ยจะมันแสบมันนัว ยิ่งกินก็ยิ่งกระหายยิ่งกินก็ยิ่งอยากเหมือนกินเกลือเหมือนกินน้ำเค็มเหมือนกินน้ำทะเลความอยากแบบโลกโลกมันมีวันสิ้นสุด เราเลยมาแยกแยะความอยากนักปฏิบัติกับ โลอยากแบบโลกีกับละอยากแบบโลกุตระอยากที่เป็นมรรคเป็นผลมันก็ไม่ได้จัดอยู่ในหมวดหมู่ของตัณหานะอยากที่เป็นมรรคเป็นผล อย่างที่เรานี่แหละ สนใจใส่ใจขนขวายเอา ออกมาบวชครั้งหนึ่งในชีวิตนะออกมาบวชในพระศาสนา มาฝึกมาฝนมาอบรมตนมาขัดมาเกลามากั่นมากรอง มาเพิ่มมาพูนบุญญาบารมีอินทรีย์อันไหนไม่เคยทำก็ทำอันไหนไม่เคยเป็นก็เป็น ในทางที่อดในทางที่ทน ในการที่สะสางในการที่สร้างสรรค์ เมื่อเช้าก็เลยพาลูกๆไป ก็ว่าจะพาเทคอนกรีตเข้าไปทางกุฏิลูกๆหรือ ฝั่งมหาอุบาสิกา มหาอุบาสิกากุลุกชีนั่นแหละ ฝั่งโน้นคือเป็นหมู่บ้านเศรษฐีเจ้าย่าศรีปทุม เพิ่นดูแล ตั้งแต่ไหนแต่ไรสระยาวๆนั่นแหละตั้งแต่อาจารย์มาอยู่ใหม่ๆก็จะเป็นสระลุง อาจารย์ก็ให้เขายายใสไปตักน้ำนั่นแหละใส่มาตุ่มใส่ตุ่มใส่โอ่งกะละมังเอาไว้ส่งน้ำ น้ำก็ใสใสได้แหละก็แปลกอยู่ว่าน้ำทำไมใส อาจารย์ก็ใช้น้ำสระตรงนั้นเป็นเดือนสองเดือนคนนี้แหละ เจ้าย่าศรีปทุมเพิ่นเป็นคนดูแลให้ไว้สำรองรอเรามาตั้งวัดใหม่ๆไป พี่จารุณีเพิ่นก็ ปัจจัยมาถวาย 4,000 5,000 ก็ได้ไปซื้อ เสาไม้ซื้อเสาไม้ก็ไปซื้อ หญ้ามามุงกุฏิกระต๊อบกุฏิเล็กๆพอได้อยู่ได้อาศัย ก็เอาน้ำตรงนั้นแหละน้ำตรงสระที่เรายาวๆนั่นแหละ ไปตักใส่ตุ่ม แล้วมาอาบอานิสงส์พอได้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ต่อมาก็พัฒนาการมาโดยลำดับลำดับ เอาไปเอามาก็เป็นวัดเป็นวาเอาไปเอามาก็ได้ขยายก็ไปซื้อที่ตรงนั้น เมื่อเป็นบ่อก็ทำเป็นบ่อไปเลยไม่ต้องถอยหลัง ขุดก็หลุกขุดให้มันใหญ่ๆลึกๆไปเลย ก็เลยเป็นหมู่บ้านศรีปทุมธรรมอยู่ตรงนั้น ทีนี้ก็ได้ขยาย ธรณีขยายกุฏิให้เอาไว้อุบาสกอุบาสิกา เทถนนคอนกรีตจะได้พาลูกชีพากันไปทำจะได้ฝึกได้ฝน ก็ไม่เป็นก็เป็นขึ้นมา ไม่ได้ฝึกไม่ได้หัดไม่ได้ขัดไม่ได้เกลาจะพระอรหันต์มาจากไหน อันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน เรามาฝึกสติมาฝึกสมาธิมาฝึกปัญญา เมื่อฝึกสติฝึกปัญญา เมื่อมีสติมีสมาธิมีปัญญาประคับประคองดวงจิตดวงใจเราได้แล้วเราก็มาสร้างสัมมาสติ สัมมาสมาธิสมาธิที่ควรแก่งานก็มาดิ่งเพ่งพิจารณากายแขนสองขาสองสมองหนึ่งแขนสองขาสองหัวหนึ่งลงสู่ ไตรลักษณ์รูปังอนัตตา รูปเขารูปเราและรูปเขาด้วยนะรูปเราเนี่ยไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่สัตว์ บุคคลตัวตนเราเขาแล้วเป็นอะไรเป็นรูปอนัตตาอนัตตาคือไม่มีความหมายอยู่ตรงนั้น แต่ความรู้สึกของเรามันหมายไปหมดทุกที่แล้ว ตาเห็นรูปเรารู้แล้วโดยสมมุติบัญญัติตาเห็นรูปปุ๊บมีความหมายว่าอะไรสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราเห็นเรามองเห็นเราเห็นแล้ว สมมุติบัญญัติจริงๆก็เป็นสมมุติใช้กันแต่ความหลงของจิตมันจะถือเป็นจริงเป็นจังนะ ความหลงของจิตมันจะถือว่าเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราวสดๆต้องอย่างนี้ต้องเห็นอย่างนี้ถึงจะใช่จริงๆแล้วตรงนั้นก็ใช้กัน สมมุติขึ้นมาใช้กันเฉยๆ สมมุติบัญญัติเด้ สมมุติบัญญัติ เราก็ต้องมาฝึกมาฝนมาอบรมอย่างพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยว่ารูปังอนัตตา รูปแขนสองขาสองหัวหนึ่งเป็นสภาวะธาตุ สี่ดินน้ำลมไฟที่ประชุมกันที่พ่อแม่ให้เรามาอย่างแท้จริงเราก็จะได้เห็นว่าร่างกายกับตัวจิตนี่อาศัยกันและกันอยู่อาศัยกันและกันอยู่ จะได้เห็นว่ากายไม่ใช่จิตจิตก็ไม่ใช่กายจะได้เห็นว่าสัญญาไม่ใช่ใจสัญญาไม่ใช่ใจใจก็ไม่ใช่สัญญา เราจะคลี่คลายสาธยายไปเป็นขันเป็นขันไป อันนี้เบื้องต้นเรามาคลี่คลายสาธยายทำความเข้าใจเงื่อนใหญ่ก่อนว่าแขนสองขาสองหัวหนึ่งกับใจเป็นคนละอันกันนะเราอาศัยกันอยู่นะ ไม่ใช่ตัวเรานะเราก็ต้องทำความรู้ทำความเห็นทำความเข้าใจบ่อยๆนักกีฬานักกีฬาเขาออกกำลังเขาถึงได้กำลังมานักปฏิบัติก็จะหัดคิดหัดค้นหัดขบหัดคิดหัดพิจารณาธรรมวิจยะธรรมวิจัยธรรมะ ใช้ธรรมะสอดส่อง ให้มันเกิดองค์ความรู้เดี๋ยววิจยะธรรมวิจยังอวิจยะธรรมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสติ โพชฌังโค สาธยายให้ตัวเองปล่อยวางร่างกายเรื่อยๆมันไม่ใช่ว่าจะไปปล่อยวางวันหนึ่งวันเดียวครั้งหนึ่งครั้งเดียวแล้วก็ต้องทำอยู่บ่อยๆนั่นแหละก็หมาย จนเกิดความรู้ความฉลาดเจิดจ้าขึ้นโดยเจ้าของเองนั่นแหละ รู้จนเองแหละ นะครับเข้ามาพิจารณาฝั่งนามขันธ์ซึ่งเป็นนามอันละเอียด ที่มันมองไม่เห็นแต่มันเป็นความรู้สึกสัญญาอนัตตา สัญญาคือความจำได้หมายรู้ในอดีตที่ผ่านมา วิญญาณมันก็อยู่ในสัญญาวิญญาณสัญญาเวทนาก็อยู่ในสัญญา เพราะว่ารูปมันอยู่ในสัญญาเด็ รูปสัญญารูปเวทนา รูปสังขารรูปวิญญาณมันอยู่ในสัญญาหมดเด้เข้าใจไหม ทีนี้องค์หลวงปู่มั่นองค์ท่านสอนก็เรียกว่าเมื่อก่อนหลงสัญญาว่าเป็นใจ ทีนี้เมื่อตัวสติแก้วกล้าสามารถก็ถ่ายก็ถอดก็ถอนก็หลุดออกมาเป็นคนลานโดยสิ้นเชิงระหว่างสัญญาขันธ์อันหนึ่งตั้งทนโทษทำงานคือหน่วยความจำทั้งหมดตัวจิตไม่ต้องเข้าไปสิงด้วยแบบนี้ตัวจิตไม่ต้องเข้าไปสิงในสัญญาขันธ์ นี่นะการฝึกการรื้อภพรื้อชาติ ทั้งขุดทั้งค้นทั้งขุดทั้งคุยภพชาติให้เราถอดถอนตัวจิตออกจากสัญญาขันธ์ ทำบ่อยๆเนี่ยไม่ต้องทำบ่อยๆเนี่ย ทำบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆจนมันแจ้งจริงด้วยเจ้าของนั่นแหละ จะได้เห็นตามองค์หลวงปู่มั่นสอนเมื่อก่อนหลงสัญญาว่าเป็นใจ แต่ทุกวันนี้สัญญาสักแต่ว่าสัญญา สัญญาสักแต่ว่าสัญญา ใจไม่ได้เป็นไม่เข้าไปเป็นเจ้าของสัญญาแล้ว เพราะว่าต่างอันต่างจริงเพราะตัวจิตถูกการดูแลบ่มเพาะดูแลรักษาจากสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมให้ตัวจิตมีความแกล้วกล้าสามารถมีความแพรวพราวอย่างพวกเราได้มาฝึกมาฝนมาอบรมตนที่วัด ถ้าอยู่บ้านก็ตามภาษาบ้านนั่นแหละ คฤหัสถ์วิสัยหากินหาอยากเลี้ยงปากเลี้ยงท้องลุ่มหลงอยู่ในรสรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ มันไม่มีวันไม่มีเวลามีแต่ เวลาหลงโดยมากแต่เราจะมาฝึกมาฝืนกันนะ การจะมารู้ธรรมเห็นธรรมมันฝึกมันฝืนนะฝืนความรู้สึกตัวเอง ที่เขาว่าเขารู้แล้วเห็นแล้วก็รู้ตามสัญญาเฉยๆ รู้ตามหน่วยความจำเฉยๆแต่ความหลงมันให้ความหมายว่ามันรู้แจ้งมันเห็นจริงมันเข้าใจ ยิ่งพยองพองขนถือตนได้พวกนี้นะ พวก รู้แล้วนี่นะพวก ปฏิบัติวิปัสสนานี่ตึกตามความอยากเจ้าของนี่ ความหมายเราให้มันเห็นจริงทำไมเราต้องนอนดึกทำไมต้องลุกเช้าทำไมต้องฝืนตัวเองเดินจงกรม ก็จะได้เห็นตามความเป็นจริงเดี๋ยว จะได้เห็นตามความเป็นจริงวันนี้ฝากเอาไว้ลูกๆก็ได้ฝึกก็ได้ฝืนมาถึงวันที่7แล้วก็ขอให้เกิดดวงสติดวงสมาธิดวงปัญญาสามารถเข้าอกเข้าใจในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ้นทุกข์พ้นยากพ้นจากความลำบากทั้งหลายทั้งปวงทุกท่านทุกคนทุกภพทุกภูมิด้วยเถิ
สา
ด
ธุ สาธุ สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอีโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิชตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยะธามณิโช ติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ สาธุ